สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมลีนะครับ วันนี้เป็น คลิปแรกของช่องผมนะครับ ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวของ ช่องนี้นะครับ ผมเปิดช่องขึ้นมาเพื่อที่จะใช้พูดคุยสื่อสารกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตลอดไปยังเพื่อนคนพิการแล้วก็ครอบครัวเพื่อนคนพิการนะครับ เรามีอะไรเราก็จะได้มาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน ว่าการใช้ชีวิตของคนพิการเป็นอย่างไรประสบการณ์ของเพื่อนคนพิการเป็นอย่างไรนะครับ ตลอดกระทั่งถึงเรื่องสุขภาพเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การประกอบอาชีพนะครับ แล้วก็ที่จะนำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันก็คือการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะช่วยให้คำแนะนำกับผมด้วยนะครับ ว่ามีเนื้อหาส่วนใดยังไงที่ยังไม่เหมาะสม หรือควรที่จะปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนี่ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำกับผมคนนี้ด้วยนะครับ ก็เพื่อนเข้ามาแล้วก็ฝากให้กดติดตาม ช่องของผมด้วยนะครับ ขอฝากช่องของผมให้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจะลงคลิปใหม่ทุกๆสัปดาห์นะครับ แล้วก็ฝากให้เพื่อนๆได้ช่วย ติดตามแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยกับผมด้วย อย่าให้ผมต้องโดดเดี่ยวแล้วก็อยู่เพียงลำพังนะครับ ขอฝาก ด้วยหัวใจอันน้อยๆอันนี้นะครับ ว่าขอฝากช่องของผมด้วย ขอบคุณทุกคนทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ